สวัสดีครับ วันนี้ติดตั้งไฟหน้า มาสด้า 2 Skyactiv ไฟ Modify นะครับผมของทางร้านเพจ LT Shop นะครับ เปิดมาจะเป็น step blue นะครับผมไฟ Daylight นะผมจะเป็นสีขาว นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับผมไฟ Eye Devil จะติดนะครับ แล้วก็ไฟแก้มส้มนะครับผมบริเวณนี้จะติดนะครับ กดไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยวนะครับผมจะวิ่งทั้งเส้นนะครับของ bar light นะครับ วิ่งเป็นเส้นนะครับ ปิดไฟฉุกเฉินครับ ตีเลี้ยวซ้ายครับ ตีเลี้ยวขวาครับ ปล่อยครับ เปิดไฟต่ำครับ กรณีเปิดไฟต่ำนะผมไฟ Eye Devil นะผมจะดับอัตโนมัตินะครับ เปิดไฟสูงครับ ปิดไฟครับ ปิดไฟต่ำครับ